วันนี้นะคะพาลูกค้ามารับชมกับน้องเข้าใหม่นะคะคันนี้ MG EXTENDER นะคะลูกค้าปี สองพันยี่สิบสาม นะคะเดี๋ยวเบลจะพาลูกค้ามาดูรอบๆตัวรถนะคะว่าน้องนะคะสวยขนาดไหนนะคะแล้วก็วันนี้เบลมีจัดราคาโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ดูจนจบคลิปนะคะเดี๋ยวรอฟังราคาดีๆท้ายคลิปนะคะลูกค้าคันนี้นะคะเป็นแบรนด์ของ เอ็ม จี นะลูกค้าสวยงามมากลูกค้ากระจังหน้าโครเมียมนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะดูไฟหน้ากันนิดหนึ่งคันนี้เป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี นะคะสวยงามมากรูปทรงสวยงามส่องสว่างสุดๆเลยนะคะตอนกลางคืนนะแล้วที่สำคัญคันนี้นะคะเป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะนี่นะคะยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง นะคะสภาพยางโอเคสวยงามก็คือมาพร้อมกับโรงงานเลยนะคะแล้วก็ซุ้มล้อนะคะมีหมุด เอ็ม จี ให้ด้วย ก็คือแบบเขาเป็นเอกลักษณ์ของ เอ็ม จี เลยสวยงามมากแล้วก็คันนี้เป็นระบบ i-SMART นะคะ i-SMART คืออะไรเป็นการสั่งงานด้วยเสียงนะคะลูกค้าอยู่ในรถสามารถพูด Hello เอ็ม จี แล้วก็สามารถใช้งานด้วยเสียงได้เลยนะคะ Hello เอ็ม จี
ฮัลโหล
ภายนอกนะคะค่อนข้างสวยงามเลยสภาพอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะกระจกมีไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะคะด้านข้างนะคะมีบันไดข้างให้เรียบร้อยคันนี้รถขนาดใหญ่มากๆนะคะด้านหลังนะคะลูกค้าโคตรเท่เลยสวยงามมากนะคะคันนี้ไฟท้ายโฉบเฉี่ยวมากแล้วก็มีแบบแทรกสีแดงเข้ามาคันนี้มาพร้อมกันชนหลังเรียบร้อยนะคะมีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะคะนี่เห็นไหม นี่กล้องถอยหลังให้เรียบร้อยลูกค้าเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะเวลาถอยจอดหรืออะไรเงี้ยง่ายแน่นอนนะคะรถคันนี้เป็นรถสี่ประตูเพราะฉะนั้นด้านหลังตัวแม็กไลเนอร์อาจจะไม่ได้กว้างมากอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับคนที่เน้นเอาไปบรรทุกนะคะแต่ว่าสภาพแม็กไลเนอร์คือสวยงามไม่เคยมีการตีคอกตีตู้มาแน่นอนนะคะคันนี้สวยงามมากๆเดี๋ยวเราลองไปดูด้านในกันว่าน้องนะคะจะยิ่งสวยขนาดไหนนะคะไปเลยสำหรับด้านในลูกค้ากว้างมากอยากจะบอกว่ากว้างมากนั่งสบายมากแล้วข้างในนะคะเขาออกแบบมาแบบสวยงามหรูหรามากนะคะอันนี้ก็คือแบบลูกเล่นครบครันเลยนะคะมีฟังก์ชันพวงมาลัยเรียบร้อยมีแอร์แบ็กอะไรให้หมดจอเป็นระบบ touch screen แล้วก็เป็นระบบ i-SMART แบบที่เราได้แจ้งไปเบื้องต้นเนาะ คันนี้นะคะมีระบบ Navigator เรียบร้อยนะคะเป็นระบบนำทางลูกค้าในกรณีเราแบบเวลาเดินทางไปไหนบางทีเราเปิด map บางทีใช้โทรศัพท์มันก็จะค่อนข้างยากใช่ไหมคะอันนี้สามารถเปิด map ในรถได้เลยเป็น Navigator ออกจากโรงงานนะคะมีแอร์อะไรครบครันแล้วก็ภายในก็คือออกแบบมาหรูมากๆนะคะคันนี้สวยงามมากรถปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้นะคะเบลรับประกันเครื่องเกียร์ให้ในสัญญานะคะเป็นรถแท้ๆจากโรงงานเลยแล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นหกพัน นะคะ หกหมื่นหกพัน กว่าโลไมล์เดิมไมล์แท้จากโรงงานนะคะไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะคะรถมือเดียวนะคะคันนี้รถมือเดียวเลยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่แบบมองหารถกระบะผ่อนเบาๆนะคะคันนี้ตอบโจทย์มากนะคะสวยงามเลยนะคะด้านหลังก็เป็นสี่ประตูนั่งสบายนะคะเดี๋ยวเบลลองไปนั่งให้ดูแล้วกันว่า จะนั่งเป็นแบบไหนประมาณไหนเนาะเพราะว่าบางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูด้านหลังกันเลยค่ะนี่นะคะด้านหลังลูกค้า นั่งสบายมากเบลเป็นคนสูงนะคะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนไม่มีผลในการใช้ชีวิตกับรถคันนี้นะคะ นั่งสบายมากด้านหน้าคือเข่าไม่ติด ที่สำคัญเลยนะคันนี้เขามาพร้อมแอร์ด้านหลังให้เรียบร้อย มีช่องเสียบปลั๊กเสียบสายชาร์จอะไรให้ด้วยนะคะ ด้านบนเนื้อที่เหลือแบบเหลือหลายเลยนะสำหรับใครที่ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของภาษีเนาะเพราะว่ารถสี่ประตูภาษีมันจะค่อนข้างสูง แล้วก็ไม่ได้เน้นเอาไปบรรทุก เพราะฉะนั้นตอบโจทย์มากนะคะนั่งได้แบบ ห้าถึงหก คนเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันลูกค้าคันนี้นะคะเซอร์ไพรส์มากเป็นรถฝากระโปรงแบบค้ำโช้คเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ ที ซี ดี ไอ เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าให้ดูโครงสร้างได้เลย เบลก้ารับประกันโครงสร้างนะคะ คันนี้โครงสร้างเดิมๆจากโรงงาน ไม่มีไขทั้งสิ้นนะคะ ฝากระโปรงน็อตเดิมๆจากศูนย์ รอยอาร์ครอยอะไรต่างๆ อยู่ครบถ้วนนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน ซีซี นะคะ เพราะฉะนั้นประหยัดน้ำมันมากสำหรับคันนี้นะคะ ราคาขายหน้าร้านนะคะ ตั้งใจฟังดีๆนะ ปกติคันนี้เนี่ยเบลขายหน้าร้านอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน สำหรับใครที่รับชมคลิปรีวิวนี้นะ จนจบคลิปเลยนะคะ ลดราคานะคะ เหลือเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ เรทผ่อนนี้นะคะ ราคานี้ผ่อนอยู่แค่เดือนละประมาณ หกพัน ปลายๆนะคะ ไม่ถึง เจ็ดพัน แน่นอน แปดสิบสี่ งวดนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ สามารถทัก inbox ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ พิมพ์ว่าโอรถมือสองนะคะ แล้วก็แจ้งว่ารับชมมาจากคลิปรีวิวเบลนะคะ ได้ราคานี้ไปเลยนะคะ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ